ความเดิมตอนทชี่้วขามาแล้วไม่แคร์เว้ยเขามาไอ้อนตีนเดีย๋ยวมึงโดนคุณแม่เด็กเพี้ยตั้งงอพยักท้่เดียวกับคอยทุกคนแต่ว่าถ้าเพิ่นไลฟ์โซนนี้ตัวพาตัวเดียอ,ดอ,อ,อันนี้เป็นผู้วัน้ำหน้อยตามค่อยมาเด่มีสตินะคะเพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คคุณจจะะเป็นนบ้าริงหลังจากชี่น้องไม้ได้ต่อสู้ผ่านอุปสรรคหลายอย่างอีพีนี้น้องไม้จะได้พบเจออีอย่างอีกพนวันน้ำกัน

เรื่อยาปเบิกแบนสนุกดีแบอนดในหินกี่เธอห็นแม่นาคบทุกุขนีสุกแข็งแข็งไม่เจ็ติดฮู้มาอืมการรับต้องแตกอบพรสักสองแสงผูมาอืมในน้ำบดสองแสงได้ดอกเดียป็องแถมฮูม เป็นบ้าเจ้าคน,น,น,นที่้กลับมาเรือนเฮาวัยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เขา,าบ้าบ้าบ้าทุกคนจับพี่เลอย่าทิ้งนะโอ้ไม่ว่ามูริ้ว่าตรยแล้ว มีพิรุษนะพิรุษอะไรฉันไม่เคยมีพิรุษก,กับใครนะพิรุษอะไรฉันไม่เคยมีพิรุษก,กับใครนะไอ้เพิร์ก็ดีใจหรอกไอ้ชลีเพิ่นก็ดีใจเพราะว่าเพิ่นเห็นน้องสาวเพิ่นกลับบ้านเห็น,เห,นเห็นน้องเพิ่นกลับบ้านไอ้เพิร์ลที่เก็บไว้ในใจเนาะเพิ่นเป็นผู้ชายเแ่นเสาวเป็นผู้หญิงไม่แคร์เว้ย โวยมันออกมาโวยไม่แคยวยเดี๋ยวเราไปจัาเก็บผักทุกคนผักเกลอเขาไปยั่นใส่ปลาแซ่บดิไมเหยนนี่ผักว้าผักกูดเผื่อผักกูดน้องเห็นน้องไม่เห็นในตลาดเขาขายอยู่ดีทุกคนในตลาดไทยเนี่ยจะสขไหนฮะเ่าจะปลูกไวบ้บอลลงไปเพื่ ในบ้านตรงไหนเขาเก็บน้ธมันชาดเลยทุกคนมันมีเยอะสุดเลย <Wow. S 2> ว้าวงวก็กินน้ำดื่มแล้วก็ค้นกินอีก กก็บผัไปหาปลาประมาณทุกคนบ้างบ้งโหสำหรับปลานี่ตัวใหญ่เลยทุกคนมันเป็นอะไรคิงอ่ะวังยามมาติดตกแมสเอาไปแกงกับเออเอาไปปิ้งกับขี้มันแซ่บขี้มันจะขรขมเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งนี่ตัวใหญ่มาคักเลยใช่เลยงงงงงงเป็นไก่ตาแตกเลยไอ้พวกนี้ดิ เป็นมักปีเนะาะยมนี่คนยามฤดดกันเอาไว้เกียงไว้ซุปมันจะเ่บอร่อยมากครับว้าว <Wow. S 1> ดูสิดูสิน่าก,กินมากเลยว้าว wow.

เอาตัวตัวโอเคเดี๋ยวเราเอาโอ้เกี่ยวกับอยู่เราอยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ บ้ม mm ันเป็นเนที่ได้ตเดียวที่นี่อะแบบขึ้นเจ็บสะอาเนิดนึงขึานขึ้เบมันอ้โหสดใจิกเ์ให่จิกเขอบใจพี่ๆทุกคนที่กดติดตามน้องไมเดอฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องไมแนม ันนี้ก็จะเป็นวิธีบ้าเลงน้อ,องไม้หากินตั้งแต่ละมื่อแต่ยังตัวน้อนอยนอยนิยน่ใหญ่สำโตวควายแล้วเดินฝากพี่ๆทุกคนก็ติดตามก้นไลค์กรแชร์ไปเดินนี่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 เด้อน้องไม้ขอบใจเลยหลายตามผลงานน้องไม้ต่อไปในดซีได้แบบขยันมาถ่ายคลิปไปเรื่อยๆให้สมเจ้ามาเบิ่งนน้ำตาและน้องไม้ที่ภายในคลิปของเป็นเลืใหญ่ฝากติดตามเด้อะออนต้นเหล่ มีเป็นแรงแน้นาอาจจะมีนำเนินก็มีเป็นแร่งธรรมชาติอาจจะมีตัวเ,เ,เยอะมากว้าว <Wow. S 1> จินมีเวียดคนต่างประเทศจะมาทุดคนอยู่ที่เราว้าว <Wow. S 1> โอ้ปลาคิกโอ้สองตัว